สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์มาพามาดูที่นาอยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ แปลงนี้สวยมากนะคะ อยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูความสวยงามของ คลองชลประทานของใหญ่หน้าที่แปลงที่ดินก่อนนะคะ แปลงที่ดินของเราอยู่ติด กับถนนทางหลวงชนบทหน้ากว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไป อันนี้แปลงนี้นะคะ เราแบ่งขายกันไร่ละ หกแสนบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อในหนึ่งไร่แปลงละหนึ่งไร่เนี่ยหน้ากว้างโดยประมาณ ห้าสิบ เมตร และลึกลงไปนะคะ อยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ที่เหมาะสำหรับปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ ทำโคกหนองนาทำสถานที่พักผ่อนทำสวนเกษตรแปลงเล็กๆนะ ซึ่งไม่ไกลตัวกรุงเทพมหานครนะคะ เอ่อที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้าที่ดิน ซ้ายมือเราสามารถวิ่งออกไปตัวอำเภอสามโก้ห่างตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ สี่ กิโลนะคะ แล้ววิ่งข้ามคลองซ้ายมือสามารถออกถนนเส้น สามสี่ศูนย์ ได้นะคะ ส่วนฝามือนะคะ สามารถวิ่งตรงออกถนน ทางหลวงแผ่นดิน สามหนึ่งเก้าห้า นะคะ วิเศษอ่างทองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ สามสิบ กิโล ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีโดยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ที่สวยนะคะ ราคาเจ้าของขายเองนะคะ ด้านหน้าเป็นสาธารณะ ทางหลวงชนบทนะคะ ซ้ายมือก็เป็นคลองชลประทาน เรื่องดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะทำนาได้สามรอบนะคะ ถ้าจะซื้อยกแปลงเราก็ขายนะคะ สามไร่หนึ่งงานสิบสามตารางวา เพียงราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พื้นที่นี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่สูงนะคะ ห่างจาก เซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ ค่ะที่สวย ราคาถูกบาย ทิพย์อ่างทอง ราคาเจ้าของขายเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะ ด้านหน้าเป็น คลองชลประทานใหญ่ แล้วก็มีถนนสาธารณะนะคะ ลาดยางแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ไม่เปลี่ยว เหมาะสำหรับทำการเกษตรโคกหนองนาที่อยู่พักผ่อนมากเลยนะคะ ค่ะ ที่ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ